ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 3 เมษายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 51 51 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 13 13 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 813 813 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 3 เมษายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับตะไคร้ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า